ดีครับ ส่งแมคโครครับวันนี้จะพามาดู สอนวิธีตั้งกล้องครับ นี่ครับอันดับแรกเราก็เหยียบขาให้แน่นก่อนครับ นี่ครับเหยียบขาให้แน่นก่อนอันนี้ช่างเต้ครับ ช่างเต้จบจากที่ไหนเนี่ย
จบนครถมครับ
กรมนครปฐมครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็เลื่อนขาครับ เห็นไหมเอ่ยต้องให้ลูกน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ลูกน้ำตรงนี้ไม่มียุงนะครับเป็นลูกน้ำ วัดระดับเฉย นี่ฮะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ นี่ฮะพอเราปรับลูกน้ำใกล้เคียงปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาแต่งที่ขาเอาครับนี่ครับหมุนที่3ตัวนี้ครับ หมุนให้ลูกน้ำให้เข้าครับ ง่ายๆครับใครก็ทำได้ครับ ไอ้มารีวิวให้ดูครับที่ตั้งกล้อง เดี๋ยวให้ช่างเขาตั้ง ลูกน้ำเข้าก่อน นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ไม่สูง โอเค นะครับ
ฮัลโหลครับคุณหนึ่งครับ ตอนนี้ที่ก็มา
เดี๋ยวผมขอส่งหน่อย
ให้ระดับถนนข้างหน้าครับ ไป ตอน9 โมงครับที่หนึ่งมารับครับ
นี่ครับวิธีการเล็งครับ
เนี้ย
อันดับแรกเวลาเราจะเล็งว่าสตาฟอยู่ไหนเราให้เล็งตรงนี้ครับ
ไม่คอ
เล็กๆนะฮะเห็นไหมฮะเหมือนไกลปืนนะครับเล็กๆเนี่ยเล็งไป
คอม ไม่เสร็จ
ก่อนที่เราจะเอาตาเข้าไปส่องนะฮะถ้าเอาตาเข้าไปส่องบางทีเราหาสตาฟไปเจอเราต้องเล็งนี้ก่อน
เนี่ย น่าจะไม่
เหมือนไกลปืนนะครับนี่ฮะเล็กๆเนี่ย นะฮะ เห็นไหมเห็นไหมฮะเนี่ยเล็กๆเนี่ยฮะเล็งไปตรงสตาฟเห็นไหมฮะ
ครับก็ให้เจ้าของบ้านครับ ถึงเชือกครับถึงเอ็นครับแล้วก็ส่งนอนที่ไหน
นี่ครับ ครับ พอเราตั้งกล้องเสร็จพอสตาฟล่อแล้ว ทีนี้เราก็มาว่ากันที่เรื่องระดับครับ เรื่องระดับก็เราก็ส่งไปครับเราก็ส่งไปมันจะมีเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ครับมันจะเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ ในกล้อง อันนี้ก็เราก็ถ่ายไม่เห็นเรามันต้องส่งข้างในครับถึงจะเห็น พอเราส่งเนี่ย ตอนเนี้ยที่ผมมองดูเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่143 143เราก็ตู่ที่ระดับอ้างอิงครับว่าเราจะขึ้นหรือลงครับ ถ้าเกิดเราขึ้น สมมุติเราขึ้น143เราขึ้นมา15เซนขึ้นมา15เซน จาก143ขึ้น15เซนมันก็ ต้องเอา143ลบ15ตอนนี้มันก็จะเป็นตัวเลขน้อยลงก็คือว่าถ้าเกิดสูงตัวเลขจะน้อยครับถ้าเกิดลึกตัวเลขจะมากครับก็คือแค่นั้นเอง อยู่ที่เราส่ง เท่าไหร่ตะกี้ หนึ่งเท่าไหร่
12875
ฮะ ตะกี้ผมส่งที่143มาครับผู้จัดการ
ไลฟ์สดเหรอ
เปล่าถ่ายคลิป
ไปคลิป เดินให้โทรไปปั้มไอ้โฟมเหล็กให้หน่อย
ลง YouTube ได้ครับได้โอเคครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายลง YouTube ไง โอเคครับสวัสดีครับ
หรือว่าจะ